แขนของชายคนนี้ถูกแสงแดดแผดเผาจนไหม้และทะเลนอกหน้าต่างกำลังเดือดจนแทบระเหยเป็นไอน้ำเขาตกใจมากและรีบปิดหน้าต่างพยายามขับรถหนีแต่ยางรถของเขาก็ละลายติดกับพื้นถนนในขณะที่สะพานก็พังลงโดยไม่ทันตั้งตัวจอร์จนักธรณีฟิสิกส์ผู้เชี่ยวชาญค้นพบว่าสาเหตุมาจากแกนโลกเริ่มหยุดหมุนและโลกกำลังจะพังทลายในขณะที่ทุกคนกำลังหมดหวังจอร์จเสนอทางแก้ปัญหาคือติดตั้งระเบิดนิวเคลียร์ไว้ในแกนกลางของโลกเมื่อจอร์จและทีมนำยานเจาะเข้าสู่ชั้นเปลือกโลกเขากลับพบว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยคริสตัลประหลาดหัวเจาะไม่สามารถเจาะทะลุได้จอร์จพยายามตั้งสติเพราะลาวาที่อยู่ข้างนอกอาจทะลักเข้ามาในเครื่องจักรได้เขารีบนำทีมออกไปข้างนอกเครื่องเพื่อเคลียร์คริสตัลเหล่านั้นเมื่อเคลียร์คริสตัลเสร็จ พวกเขาก็ยังไม่มีเวลาจะเสียใจกับอะไรเพราะเหลือเวลาไม่นานก่อนที่โลกจะถูกทำลายหลังจากซ่อมเครื่องเสร็จจอร์จและทีมก็ไปถึงแกนกลางของโลกแต่ทีมกลับพบว่าต้องแยกยานออกเป็นส่วนๆและจุดระเบิดแบบต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงพอให้แกนโลกกลับมาหมุนได้แต่ระบบควบคุมตัวจุดระเบิดพังต้องมีคนเสียสละเข้าไปจุดชนวนจากภายในสมาชิกทีมบางคนสละชีวิตเพื่อให้ภารกิจเดินหน้าต่อสุดท้ายจอร์จจุดระเบิดชุดสุดท้ายและแกนโลกก็กลับมาหมุนได้อีกครั้ง